ข่าวด่วนครับแฮกเกอร์ตี้เจ็บถอนชกนาบิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โยกเป็นคู่นี้ครับมาแทนครับ ฮิโรมินักชกจากแชมป์นะครับเป็นอดีตดีกรีแชมป์ K1 วันนี้มาเจอกับทางนาบิลในศึก ONE 173 ถือว่าเป็นการอัปเดตโปรแกรมสำคัญเลยนะครับของศึกใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ ONE 173 ครับที่จะสู้กันวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ณสนามมวยอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับนาบิลมีดีกรีเป็นแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทน้ำหนักไม่เกิน 145 ปอนด์ครั้งนี้ครับเขาจะเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่เลยเมื่อต้องพบกับคู่ชกสุดแกร่งอดีตดีกรีแชมป์ K1 ครับเป็นนักชกขวัญใจเจ้าถิ่นอีกหนึ่งคนเหมือนกันฮิโรมิวาจิมะครับครั้งนี้ครับก็ต้องมาสู้กันในรุ่นเฟเธอร์เวทครับคือ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นน้ำหนักประมาณสัก 155 ปอนด์นะมวยคู่นี้ เริ่มแรกเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ต่อยกันมาจุดนี้นะแต่วันนี้ก็สู้กัน 155 จากที่จะต่อย 145 เดิมทีเนี่ยนาบิลเขาจะป้องกันเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทย กับแฮกเกอร์ตี้ นะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาสู้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแทนเนื่องจากแฮกเกอร์ตี้ ได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมทำให้ต้องถอนตัวไปอย่างน่าเสียดายก่อนจะได้นักชกคิกบ็อกซิ่งตัวท็อปของญี่ปุ่นอย่างฮิโรมิครับที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้า ONE เมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมามาเสียบแทนเลย แล้วก็เปลี่ยนมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทไฟต์นี้ถือว่าเป็นการขึ้นชกในรุ่นเฟเธอร์เวทครั้งแรกและขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งที่ 2 ของนาบิลในรายการ ONE ก็ต้องมาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงเราจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ชกที่ช่ำชองกติกานี้และก็ย้ำน้ำหนักนะฮะ นาบิลเนี่ยไม่เคยต่อย155 ปอนด์มาก่อน นาบิลจะต้องต่อย155 ปอนด์นะฮะโอ้โหก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงกลางคันนิดหน่อยครับจะมีปัญหาหรือไม่ก็ต้องรอรู้รอติดตามเลยครับประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งของนาบิลก็บอกว่าก็ไม่ธรรมดาจริงๆก็เคยมีแชมป์อันอื่นเหมือนกันที่นาบิลเคยไปสู้มา แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสำคัญครับ เพราะว่าหลังจากที่นาบิลไม่มีผลการแข่งขันกับทางเจ้าเอเลียส ครั้งนี้ก็ได้โอกาสสู้คิกบ็อกซิ่งอีกครั้งและก็เจอตัวท็อปและก็ต้องขยับเวทด้วยเราอาจจะได้เห็นนะอย่างที่นาบิลบอกกันครับเขาอยากจะคว้าเข็มขัดหลายๆเส้นตอนแรกบอกจะเอา145ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว และเขาก็หวังนะครับจะเอา155ด้วยและก็ได้ลองเลยในทันทีครับ ฮิโรมิเนี่ยผมย้ำอีกทีนะเขาคือใครเขาก็ถือว่าเป็นสุดยอดนักชกคิกบ็อกซิ่งระดับแนวหน้าของประเทศญี่ปุ่นครับเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ K1 รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทเมื่อปี 2564 และก็เขาป้องกันแชมป์ได้ถึง 2 ครั้งจากการเอาชนะจอมทองชูวัฒนะอดีตแชมป์ราชดำเนินนะครับ คือจอมทองเนี่ยเป็นแชมป์ราชดำเนิน 5 สมัยใช่ไหมฮะแล้วก็เคยเจอกับพวกจอแดนไพคอนนะนักชกชาวดัตช์ปัจจุบันฮิโรมิเขาครองสถิติ ชนะ 22 ไฟต์จากทั้งหมด 28 ไฟต์ตลอดการชกระดับอาชีพและสามารถ น็อกคู่ต่อสู้นะครับได้แบบเด็ดขาดถึง18ครั้งจากสถิติการชกที่ โหดขนาดนี้ก็น่าจะวัดกันได้แล้วครับ จะเป็นยังไงเมื่อเทียบกับนาบิลนักชกเจ้าของส่วนสูงจริงๆนาบิลเนี่ยเอายังไงกันแน่วันเนี่ยเดี๋ยวก็บอกว่าสูง195เดี๋ยวก็บอกสูง192นะฮะ คือนาบิลก็ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกแน่นอนแหละแต่ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่ายังไงในการเพิ่มน้ำหนักของนาบิลเจอกับทางฮิโรมิครับ พูดถึงสถิติของคู่ต่อสู้นาบิลกันหน่อยนะครับ คู่ต่อสู้นาบิลเนี่ยฮิโรมิเนี่ยเขาปัจจุบันอายุ30ปี สูง180เซนติเมตรครับ แล้วก็น้ำหนักที่ต่อยจริงๆก็155 154เนี่ยที่เขาต่อยเพราะฉะนั้นเขาจะได้เปรียบในเรื่องของน้ำหนักเราอยู่นิดนึง เพราะว่านาบิลเองก็อาจจะยังดูว่าบางอยู่เนาะแต่เมื่อเทียบกับน้ำหนักของฮิโรมิแล้วฮิโรมิเขาต่อยน้ำหนักนี้มาตั้งแต่แรกครับย้ำว่าเขาอายุ30ปี สูง180นะครับจากสถิติที่ผ่านมาของเขาครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันแล้วก็น่าจะพอได้ทราบกันบ้างแล้วครับว่าใครสูงเท่าไหร่ยังไงยืนเทียบกันแล้วเป็นยังไงอันนี้ก็นำมาฝากกันนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวสารวงการมวยที่นำมาฝากกันประจำทางช่องของเรานะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ